สวัสดีค่ะทุกๆคนคะวันนี้นะคะแววน้อยก็อยู่บ้านนะคะแล้วก็จะทำเมนูสองเมนูนะคะ ให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะเดี๋ยวเข้าครัวกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแววน้อยนะคะก็จะต้มหมูสามชั้นนะคะวันนี้จะต้มเยอะหน่อยนะคะแล้วก็นำไปตากแดดให้สะเด็ดน้ำ เพื่อที่จะทำหมูกรอบไว้กินนานๆค่ะ และหลังจากนั้นนะคะแววน้อยก็จะมา ขูดเกล็ดปลาโดยใช้ ด้ามช้อนนะคะในการขูดนะคะ เพราะว่าได้ปลามาจากแม่น้ำค่ะเป็นปลาช่อนหรือว่าปลาคอนั่นเองค่ะ แววน้อยจะเอาไปตากแดดนะคะใส่เกลือแล้วก็ใส่เครื่องนะคะ ปลาช่อนตัวนี้ขนาดใหญ่มากเลยนะคะท่านผู้ชม อืม แล้วแววน้อยก็จะเอาขี้ออกนะคะ เอาเกล็ดออกหมดแล้วนะคะแล้วก็ล้างตัวปลาให้สะอาดจ้า หั่นด้านนี้นะคะ โอ้ มึงเนี่ย เห็นบ่ แววน้อยไม่ได้ใช้เขียงนะคะทุกคน จะปาดอย่างนี้ ใส่มีขีบ มีทั้งไข่ คุณนะ มีไข่พร้อม ขี้ไม่เยอะเลยค่ะทุกคนนี่เห็นไหม หูปลายังสดอยู่เลยนะคะเนี่ย ก่อนอื่นนะคะแววน้อยก็จะเอาไข่ออกมาก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะทำตากแดดเนาะเพราะว่าแววน้อย ต้มกินก็เบื่อแล้วนะคะจะไปทำตากแดด อันนี้ก็เป็นขี้นะคะให้เอาออก ตรงนี้มันเป็นไส้นะคะแต่ว่าแววน้อยก็จะไปคั่วนะคะทุกคนเราก็ล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำให้สะอาด ด้านนี้เราก็ล้างน้ำนะคะ เดี๋ยวแววน้อยก็จะทำเป็นชิ้นนะคะ ทำเป็นชิ้นแล้วก็ค่อยเอาไปหมักเกลือหมักเครื่องตากแดดนะคะ นี่ค่ะทุกคนแววน้อยก็จะทำการแล่ออกนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใครจะตากเป็นชิ้นแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าแววน้อยก็จะหั่นเป็นชิ้นนะคะเดี๋ยวจะหั่นให้ดูว่าจะหั่นแบบไหนนะคะ หั่นนี่หั่นแบบนี้ กะตามขนาดที่เราชอบได้เลยนะคะ ปลาช่อนแม่น้ำค่ะ นี่แววน้อยจะเอาขนาดนี้นะคะ แล้วก็จะใส่จานไว้ก่อน แล้วก็จะมาแล่อีกด้านหนึ่งนะคะ วิธีแด้ เอียงมีดเล็กน้อยนะคะ จะได้ไม่ต้องติดกระดูก ติดก้างค่ะ ติดก้างนะคะ แบบนี้ก็จะไม่ค่อยถนัดหน่อย เพราะว่ามันหันอีกด้านหนึ่งนะคะ แววน้อยก็ไม่ถนัด แววน้อยก็จะเอาคีบมันออกนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้แล่ออกมาได้แล้วอีกชิ้นหนึ่ง ก็จะตัด แบบนี้ ล้างให้สะอาด เนื้อสีชมพูเลย แล้วส่วนตรงที่เป็น ตัวก้างนะคะ แววน้อยก็จะ ทำเหมือนกันนะคะ ก็คือหั่นชิ้น แล้วก็เอาไปหมักกาก เอาไปตากแดดนะคะ ตรงนี้ก็จะหั่นครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็แหวะออก แล้วก็ไปตากแดด แล้วเราก็จะเอาไปทอดกรอบอร่อยๆกินกันค่ะ อย่าลืมผ่าตรงนี้ด้วยนะคะ มีการเปลี่ยนมีดใหญ่นะคะ จะได้หั่นก้างใหญ่ๆได้ด้วยค่ะ มีดเหมือนจะไม่คม คมอยู่ค่ะ แต่ว่าก้างตรงนี้มันใหญ่นะคะ แล้วก็ มาหั่น ด้านคอนะคะ ตอนนี้นะคะก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แหวะออกแล้วนี่เห็นบ่ แบบนี้ ปลาก็ล้าง ล้างแล้วล้างอีกจนสีซีดแล้วนะคะ ทุกคน ไปไปทำการหมักกันเลยค่ะ วิธีการหมักของแววน้อยนะคะ แววน้อยก็จะใส่เม็ดผักชี กระเทียม แล้วก็ตำใส่กันให้มันละเอียดนะคะ ตำเสร็จแล้วนะคะแววน้อยก็จะเตรียมกระมังแดงไว้ แล้วก็เทปลาที่เราล้างสะอาดนะคะ ล้างหลายๆน้ำนะคะ ลงไปนะคะ ทุกคน อันนี้แววน้อยไม่ได้เอาคีบตรงนี้ออกนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ แววน้อยก็จะใส่สิ่งที่เราตำไว้นะคะ คือเม็ดผักชี แล้วก็กระเทียมนั่นเองค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะ แล้วก็โรยให้ทั่วนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสจ้า โรยให้ทั่วเช่นกันจ้ะ เหยาะซอสหอยลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ขยำเลยค่ะ ขยำให้ทั่วเนื้อปลาช่อนนะคะ ไม่ต้องกำแรงนะคะ เดี๋ยวเนื้อปลาจะเละค่ะ เราจะขยำส่วนเนื้อก่อนนะคะ ส่วนหัวเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาทำทีหลังนะคะ ทุกคน ให้ทั่วทุกชิ้นเลยนะคะ ตอนนี้นะคะแววน้อยก็ขยำเนื้อปลาเข้ากันทุกชิ้นแล้วนะคะ อ่า หอมฉุยขึ้นมาเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่แววน้อยก็จะมารูปไล้ แล้วก็ขยำหัวปลานะคะ ให้เข้ากันนะคะ ทั้งคีบมันด้านนี้นะคะ ทั้งซ้ายขวา ด้านนี้ที่แววแหวะออกนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เตรียมไปตากได้เลยนะคะ หั่นหมูสามชั้นนะคะ ต้มให้สุกแล้วก็นำไปตากแดดนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ทำหมูสามชั้นค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะต้มหมูสามชั้นเยอะๆนะคะ แล้วหน่อยก็จะเจาะแบบนี้นะคะ เจาะให้ทั่วให้พุ้นแบบนี้เลย พอเจาะออกเนี่ยน้ำน้ำที่ว่าขังอยู่ในนี้นะคะ เพิ่นกะสิออกมาแบบนี้นี่เห็นปะออกมาแบบนี้ ตอนนี้ก็เสร็จเบิดทุกอันแล้ว ที่แววหน่อยได้เจาะสามชั้นไปนะคะ แล้วแววหน่อยก็จะนำไปตากใส่ดางผืนสีฟ้าๆที่เขาเอาไว้เฮ็ดเอาไว้ตากปลาตากหมูอะค่ะบ่ให้แมงวันมันเกาะนะคะ จะได้บ่มีขี้ข้างๆค่ะมื้อนี้แววหน่อยเว้าอีสานเว้าอีสานสิคล่องกว่าภาษาไทย อ่ะเสร็จแล้วไปเตรียมไปตากเลยจ้ะ จิ้มแบบให้พุนไปเลยนะคะ เปื่อยดีจังเลยชิ้นนี้ ตอนนี้ก็จิ้มให้เป็นรูพุนหมดแล้วนะคะ ทั้งห้าชิ้นใหญ่ๆ เจาะเพื่อที่ให้น้ำนะคะ นี่ออกมาแบบนี้เห็นไหมคะ ออกมาเยอะเลยเยอะเลยนะคะ เพราะตอนแรกเนี่ยมันไม่มีน้ำนะคะ เพราะว่าแววน้อยต้มจนแบบว่าน้ำบกลงไปเลยอ่ะ นี่นะคะ แววน้อยก็ทำสองเมนูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และแววน้อยก็จะนำมาตากนะคะ โดยใช้นี่แหละค่ะ เกาะไว้นะคะ เพื่อจะกันแมงวันนะคะ จะได้บ่มีขี่ข้างขางนะคะ เดี๋ยวแววน้อยก็จะมาตากหมูสามสามชั้นก่อนนะคะ มันจะมีหนึ่งสองสามชั้นนะคะ ทุกคน แววน้อยก็จะเอาหมูสามชั้นนะคะ ไว้ ด้านชั้นที่สองนะคะ หรือจะเอาไว้ด้านล่างสุดก็ได้นะคะ อันนี้แววน้อยจะไว้ด้านนี้ ตากเพื่อที่จะให้สะเด็ดน้ำก็เลยต้องเอาไว้ด้านล่างนะคะ เพราะนี่เขาใช้ในต้มนะคะ น้ำก็ต้องวางไว้ชั้นล่างสุดค่ะ ทั้งหมดห้าชิ้นนะคะ ชิ้นใหญ่ๆเลยเหมือนจะเอียงข้างนู้นมาก ตอนนี้ใส่ balance กันแล้วนะคะ แล้วแววน้อยก็จะมาตากปลาคอค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ มือนี้แววน้อยล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหงายด้านนี้ขึ้นนะคะ แววน้อยก็จะตากไว้บนสุดนะคะ ที่หมักนี้จะเป็นเนื้อที่แบบแห้งแล้วนะคะ เราก็ไว้ด้านบนได้นะคะ ก็คือไม่มีน้ำเหมือนหมูสามชั้นนะคะ ก็สามารถตากในอันเดียวกันได้นะคะ แต่ว่าแยกชั้นค่ะเสียงไก่ขัน หมู่บ้านแววน้อยก็มีเขาเลี้ยงไก่นะคะ เป็นไก่ตีขังสุ่มค่ะ มาขันอะไรตอนนี้เนาะ ปกติมีแต่ขันแบบเช้าตู่เนาะ ไม่มีน้ำหยดลงมานะคะ ตากด้านบนได้เราก็ผึ่งแดดผึ่งลมนะคะ ตากเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้จะเป็น เครื่องนะคะแววน้อยก็จะเอาใส่ไปด้วยนะคะ ก็จะมี กระเทียมนะคะ แล้วก็ เม็ดผักชี ใส่ไปกับเนื้อปลาเวลาเราทอดมันจะได้หอมๆนะคะ จะรู้สึกเอียงเดี๋ยวแววน้อยก็จะจัดทรง นี่นะคะแววน้อยก็ตากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รูดซิปไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แมงวันเข้าไปนะคะก็ว่าแล้วนะคะว่าทำไมมันเอียงนะคะ เพราะว่าเชือกตรงนี้มันขาดแววน้อยก็เลยเอาเชือกฟอฟางนะคะ มามัด อีกรอบนึงนะคะ เพื่อที่จะดึงให้มันเสมอแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวต้องยัดเข้าไปในนี้ ยัดเข้าไปในนี้นะคะ นี่ดึงขึ้นมาได้แล้วก็มัดให้เสมอกันค่ะ ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับสองเมนูที่แววน้อยทำวันนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย